สวัสดีเช้าวันใหม่ใส่ใจภาวนาพี่น้องครับ วันอังคารที่ 20 มิถุนายน 2023 เป็นนี้เป็นวันอังคารในสัปดาห์ที่ 11 เทศกาลธรรมดานะครับนี้จะนำเอา บทอ่านจากบทความกล่าวถึงบทข้าแต่พระบิดาเหมือนกันโดยนักบุญซีเปรียนพระสังฆราชมรณสักขีมา อ่านให้ฟังนะครับในหัวข้อบอกขอให้พระนามพระองค์จงเป็นที่สักการะ พระเยซูเจ้าทรงพระทัยกรุณาต่อเรายิ่งนัก อุดมด้วยพระทัยเมตตาสงสาร พระองค์ทรงมีพระประสงค์ให้เราภาวนาดังนี้บ่อยๆเฉพาะพระพักตร์พระเจ้าให้เรียกพระเป็นเจ้าเป็นบิดาของเรา และถึงแม้ว่าพระคริสต์เจ้าเป็นพระบุตรพระเจ้าก็ให้เราเรียกตนเองว่าเป็นบุตรของพระเจ้าเช่นเดียวกันไม่มีใครสักคนในพวกเราที่กล้าใช้นามนี้เวลาภาวนา นอกจากพระองค์ได้ทรงอนุญาต ให้เราภาวนาด้วยวิธีนี้พี่น้องที่รักเมื่อเราเรียกพระเป็นเจ้าเป็นพระบิดา เราต้องตระหนักว่าเราต้องปฏิบัติตนเยี่ยงบุตรถ้าเราพอใจเรียกพระองค์ว่าเป็นบิดาก็ให้พระองค์พอพระทัยเรียกเราเป็นบุตรด้วยเช่นเดียวกัน เราต้องเจริญชีวิตประหนึ่งว่าเราเป็นวิหารของพระเจ้าเพื่อให้มนุษย์เห็นได้ว่าพระเจ้าสถิตอยู่ในเราเราจะไม่ประกอบกิจกรรมใดที่ไม่เหมาะสมกับพระจิตเจ้า ในเมื่อบัดนี้เราเริ่มเจริญชีวิตในสวรรค์และในพระจิตเจ้า ความคิดและกิจการทั้งสิ้นของเรา ก็ต้องเป็นของสวรรค์และฝ่ายจิตตามที่พระเยซูเจ้าของเราได้ตรัสว่า ผู้ที่ให้เกียรติเราก็ให้ได้รับเกียรติผู้ที่ดูหมิ่นเราก็จะถูกดูหมิ่นท่านอัครสาวกยังได้เขียนในจดหมายของท่านว่า ท่าน ไม่เป็นเจ้าของตัวท่านเองถ้าท่านได้ถูกซื้อมาด้วยราคาแพงดังนั้นจงถวายเกียรติแด่พระเจ้าและแบกพระองค์ไว้ในตัวท่าน เรากล่าวต่อไปว่า ขอให้พระนามพระองค์จงเป็นที่สักการะมิใช่ว่าเราขอให้พระเป็นเจ้าศักดิ์สิทธิ์ไป โดยคำภาวนาของเราหากแต่เราขอพระเป็นเจ้าให้พระนามพระองค์เป็นที่สักการะในตัวเราที่จริง ใครจะทำให้พระเป็นเจ้าศักดิ์สิทธิ์ได้ในเมื่อพระองค์เองเป็นบ่อกเกิดแห่งความศักดิ์สิทธิ์ พระองค์เองยังได้ตรัสอีกว่าท่านจงเป็นผู้ศักดิ์สิทธิ์เพราะเราเป็นผู้ศักดิ์สิทธิ์เราทูลวิงวอนพระองค์เพื่อเรา ผู้ได้รับชำระให้ศักดิ์สิทธิ์ไปในศีลล้างบาปและได้ศักดิ์สิทธิ์เรื่อยไป ดังที่เราได้เริ่มไว้แล้วและเราทูลขอดังนี้ทุกวันเพราะเราต้องการความศักดิ์สิทธิ์ทุกวันเราทำบาปทุกวันเราก็ต้องชำระบาปผิดของเราวันแล้ววันเล่าให้บริสุทธิ์นักบุญเปาโลคสาวกสอนเราถึงความศักดิ์สิทธิ์ซึ่งพระเจ้าได้ทรงพระกรุณาประทานแก่เราท่านว่า คนไร้ศีลธรรมคนนับถือรูปปฏิมาคนผิดประเวณีคนลักขโมยคนโลภอาหารคนขี้เมาคนใส่ร้าย คนปล้น คนพวกนี้จะไม่ได้รับอาณาจักรสวรรค์เป็นมรดกและบางคนในพวกท่านเคยเป็นดังนี้จริงๆแต่ท่านได้ถูกชำระล้างให้บริสุทธิ์ ท่านได้กลับเป็นคนชอบธรรมในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าในพระจิต พระเป็นเจ้าของเรา ดังนี้เรา ทูลขอให้ความศักดิ์สิทธิ์มั่นคงอยู่ในเราเสมอไป พระเยซูเจ้าผู้ทรงเป็นผู้พิพากษาเราด้วย ได้ทรงเตือนสติคนที่พระองค์ได้ทรงรักษาหายโรคและกลับคืนชีพว่าอย่า กลับไปทำบาปอีก เพราะจะมีสิ่งร้ายแรงยิ่งกว่าเกิดขึ้นกับพวกเขาดังนั้นเราจึงภาวนาไม่หยุดหย่อน ทูลขอทั้งวันทั้งคืนเพื่อให้ความศักดิ์สิทธิ์และชีวิตใหม่ของเราซึ่งพระเป็นเจ้าประทานให้รับการพิทักษ์คุ้มครองจากพระองค์ครับพี่น้องก็เป็น บทภาวนาบทข้าแต่พระบิดาเป็นบทที่ สำคัญที่สุดและมันบทที่พระเยซูเจ้าพระองค์ทรงแต่งขึ้นและก็ทรงสอนบรรดาศิษย์ให้ภาวนาเพราะฉะนั้นก็ถือว่าเป็นบทภาวนาที่มีความหมาย ครบครันและก็เป็นแบบอย่างของการภาวนา ดังที่ได้บอกไปแล้วเมื่อ 2-3 วันที่แล้ว ในวันนี้เอง นักบุญซีเปรียนก็ได้กล่าวถึง การเจริญชีวิตนะขอให้พระนามพระองค์เป็นที่สักการะหมายความว่าขอให้พระบิดาเจ้าขอให้พระเป็นเจ้านั้นเป็นที่สักการะเป็นที่ นมัสการได้รับการนมัสการจากผู้อื่นนะ ไม่ได้ ขอให้พระองค์เป็นผู้ศักดิ์สิทธิ์ไม่ใช่พระองค์เป็นผู้ศักดิ์สิทธิ์อยู่แล้วเป็นพระองค์เองต่างหากที่ประทานความศักดิ์สิทธิ์ให้กับผู้อื่นให้กับเราให้กับมนุษย์ทั้งหลาย และความศักดิ์สิทธิ์นั่นคืออะไรความศักดิ์สิทธิ์นั่นก็คือการมีชีวิตที่จะต้องเป็นหนึ่งเดียวกับพระเป็นเจ้า ได้มากได้น้อยแค่ไหนนั่นก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งเพราะฉะนั้นตรงนี้ความศักดิ์สิทธิ์คือชีวิตที่เป็นหนึ่งเดียวกับพระเป็นเจ้า ไม่ใช่ เป็นเรื่องของการภาวนาทั้งวี่ทั้งวันตลอดคืนตลอดวันอะไรอย่างนั้น แต่ว่าเมื่อชีวิตเป็นหนึ่งเดียวกับพระเป็นเจ้าเขาก็จะเดินชีวิตที่ดีจะมีชีวิตที่ บริสุทธิ์มีชีวิตที่กระทำความ ดีแล้วก็เป็นแบบอย่างให้กับคนอื่นมีชีวิตที่จะเป็นประจักษ์พยานถึงความรักของพระเป็นเจ้านี่คือสิ่งที่ นักบุญซีเปรียนได้อธิบายถึงชีวิตของความศักดิ์สิทธิ์ และแน่นอนที่สุดโดยอาศัย พระเป็นเจ้าทรงช่วยเพราะฉะนั้นการสวดภาวนาคือการ อัญเชิญออกพระนามของพระเจ้า และก็ขอให้พระนามของพระองค์นั้นได้เป็นที่รู้จักได้เป็นที่เคารพสักการะท่ามกลางมวลมนุษย์ในโลกนี้นี่คือ สิ่งที่นักบุญซีเปรียนได้สอนเราในวันนี้ในบทข้าแต่พระบิดาเพราะฉะนั้นทุกครั้งเมื่อเราสวดบทข้าแต่พระบิดาพี่น้องก็เราตั้งใจและก็สวดอย่างดีด้วยความหมายด้วยความลึกซึ้งและด้วยการ รำพึงไป อย่างดีในจิตใจของเรานะครับ ขอพระเป็นเจ้าผู้ทรงสรรพานุภาพพระบิดาพระบุตรและพระจิตประทานพระพรแก่ท่านทั้งหลายเทอญ